สวัสดีครับเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้มีสินค้าสวยๆ สินค้าหายากอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอครับ เวฟ100ยูบอกปี 2007 ครับ สวยๆ สตาร์ทมือแบบนี้หายากครับ สภาพแบบนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เครื่องนิ่มมากเลยครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมๆสวยๆแววแบบนี้หายากครับ สวยใส ใช้น้อย สภาพเดิมๆแบบนี้มาแต่งกันไปนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 28,000 บาทครับ ไม่รีบครับ สภาพแบบนี้1 ใน 100ครับ หายากครับ นานๆจะเจอครับ สวยใสแบบนี้ สนใจมาที่ร้านได้เลยนะครับ สดผ่อนรายเดือนรายปีเราจัดให้ได้หมดครับ ดูความงามครับ สภาพแบบนี้หายากครับ ปีหนึ่งจะเจอสักคันครับ สนใจยังไงเรียนเชิญได้นะครับ ติดต่อได้เบอร์ 089-268-1560 ครับ เสี่ยอ้วน ร้านอ.เจริญยนต์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สดผ่อนรายเดือนรายปีมาคุยกันครับ เงินสดก็ลดได้ครับ คุยง่ายราคาเป็นกันเองครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านมากๆครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม